สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาสาปลาพี่น้อง บ่ครับ สาปลาพี่น้องครับ จะมาเบิ่งกันครับ ว่ามื้อนี้ปลาสิหลายบ่ครับ เบิ่งครับ ตอนนี้เซียนก็ลงไปแล้วครับพี่น้อง น้ำก็เริ่มบก โตใหญ่ๆ ก็เริ่มสาด เริ่มเห็นกันมาเยอะแล้วครับ โอ้ ตรงนี้ ครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็เริ่มแห้งแล้วครับ พู้น ปลาเขาอยู่ใต้กอไผ่พุ้นครับ เออ บ่เหลียวบ่หมมือในพานหน่อยเนาะ พุ้น ตรงไงพุ้น โอ้ พุ้นครับพี่น้อง บึนไปเป็นไงครับ บ่าวพงษ์พาไปเบิ่ง โอ้ น้ำ นี่ครับพี่น้อง บักใหญ่เลย อุ้ย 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 ไอ้ โอ้ โอ้ จับอะไรพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่ครับ น้ำ น้ำ โอ้ พี่น้อง บักใหญ่เลย โอ้โหอยู่ครับ โอ้โห พี่ครับ บักใหญ่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง ปลากระไหลอยู่ครับ โอ้ มีปลาดุกครับ ปลาดุก เดี๋ยวรอน้ำแห้งอีกนิดนึงครับ ปลาดุกไหลครับ โอ้ นี่ปลาคอปลาพง โอเค โจ้ โอ้ นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่ง บักใหญ่เลย นะครับเป็นน้ำครับ
คุณบ่ นั่น
โอ้นี่ก็ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกไป ละลงไปแล้วครับ อู้ ปลาสดๆอยู่ครับ พี่ครับ วงเหลืองตรงไงครับ อู้ ไง เดี๋ยว เป็นน้ำกันครับ โอ้เขียงไงจับเจ้าบ่าน่ะจับยกโซ่บากันน่ะ จับกันน่ะงมขึ้นมาเหมือนกันน่ะ ตัวใหญ่เหมือนกัน ใส่ โอ้ จับกันน่ะจับบังเจ้าบ่ากันน่ะ จับกันนะ งมเจ้าบ่ากันน่ะ จับเอาโซ่บากันน่ะ จับเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเด่นโอ้นี่เร็วเร็วเร็ว จับกันน่ะ อ๊บ อ้าวยกโซ่มาน่ะ โอ้ตกไงพี่น้อง จับโอ้
เดี๋ยวมันไหลมาก่อนมันไหลมาก่อน
โอ้ตกไงพี่น้อง
เดี๋ยวให้อันนั้นมาก่อน
โอ้สุดยอด เก็บไปเรื่อยพี่น้อง โอ้นี่ตัวหนึ่ง โอ้ตรงนี้ อุ๊บอุ๊บโอ้ไปแล้วคุณเขาโป้งเลย
ไม่ได้นอนมันช่วยมันกูตาย เฮ้ยเอ็ดเบาบา ไอ้ได้โจ้
พี่เสร็จแล้ว โอ้พี่เขาพี่เต็มเลยพี่น้อง พี่ครับ
นั่นแหละปลาที่ได้หันแบบไม่หลาย
แม่นครับ นี่เต็มเลยทั้งปลาดุก นี่เนื้อกอยาเนี่ยพี่ เต็มเลย พี่ ตุ๊บ โอ้โหไง โอ้
ยิ้มยิ้มยังไงก็ยิ้ม
ใส่ ใส่ แม่งโอ้ตัวใหญ่เลยเจ้าทินมาเลยเจ้าหนองเลยมาดิ เฮ้ยเจ้าหนองเลย จักบาทดู เจ้าหนอง แม่งบักใหญ่พี่น้อง โอ้แก้วตัวนี้ โอ้คุณครับตัวนี้บักใหญ่
ไอ้นี่ปกติอาหารเทศเนี่ย
เอ๊ะ
ปกติอาหารเทศ
ตอนนี้น้ำเขาก็เริ่มบกแล้วครับเริ่มเก็บได้สักพักแล้วครับ นี่ดิถามหามันเอาแต่ไหนนี่ปลาดุก นี่พื้นอยู่นี่ นี่ <laughs> เห็นปะ นั่นดิ ขอนไม้อยู่ข้างขอนไม้เดี๋ยวนี้ไหม เออ นี่ย่างมาอีก เออ นั่นเห็นป่ะน่ะ โอ้ คุณบักใหญ่อยู่นึงครับ โอ้ โอ้ บักใหญ่เลย จึก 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 โอ้ บักใหญ่ โอ้ น้ำดูดบ่ขึ้นแล้ววะ
เดี๋ยวจะเข้า
เขียงมาอีกแล้ว
หยอกมันอยู่นั่นละ
โอ้โห หุ่นบักใหญ่ครับ
ปลาเนี่ย ปลาเสีย เจ้าว่า
ปีนึงอันหลายอยู่ดี
คนมาค้นหาคือค้นหามึงเนี่ย
มันทันได้ออกอยู่
ถามมึงชั้นนี่
เออ เออ ปลาไหล โจ้ไง โจ้ ปลาไหลหันอยู่หันอยู่หนองอ่ะ หนองนาน่ะ เล่นไปหันนู่นน่ะ ขวดนั่นละ หนองอะละ ปลาไหลอยู่หันน่ะ เออ นั่นอยู่หันน่ะ นั่นน่ะ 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 พุ่น พุ่น เออ นั่นน่ะ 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 เอาแม่ เอาแม่
มันมีตัวซ้ำซากสมอมันมี
<laughs> นั่นละ โอ้ย เขี่ย เขี่ยไปแล้ว เขี่ย เอาปลาไหลแม่
ไอ้เด้อ ตัวซ้ำซากมันมีแล้ว
เออ เอาแม่ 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 เออ ขวดขึ้น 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 เออ ยังสั่นได้ไหม เออ
ปลากูก็ได้เสีย
<laughs>
เจ้านะตุ้มมีอะไรออกไปหา
ไปแล้วไอ้
ไปแล้ว แขะ แขะ
ไปแล้ว ได้แค่ไม่ได้ดัง
อีหยัง
อย่างงู
จับปลาให้ขี้ลายแท้ โอ้ ตาย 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 นี่แหละเป็นตามสมัยนิยมเนาะ แต่กี้น้อยๆ แม่นอยู่ ซุมื้อนี่หากินนำตลาดอย่างเดียว โอ้ย บ่พออีหลีแหม
ปลาเสีย ยังผมบอก
เออ ปลาตัวหันบ่ได้สิ
ตัวบักใหญ่เลยพ่อ
โอ้ ขี้ลายแท้
ปลา โอ้ย ได้แล้วก็ได้ ครับ มาขึ้น
ไอ้เซียนโจเนี่ย
เสีย
นี่ของแท้ ของแท้เขา
เลยจับปลาไหลเนาะ
ไปมาวะ เอาปลาเสียอะไรลงมาวันนี้
จับแต่เกียงเนาะ เอา เอา
เอา เอา ได้ขึ้นแล้วบ่
ได้ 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 ได้
โอ้ ได้การ บักใหญ่นะครับ เอ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว ยองมันยองมัน
ป่าตะโกนเหี่ยวตาย
<laughs> โอ้บักใหญ่เลย
ว่านั่นว่าหลาย โอ้ยตกปาก หลายกว่าจับตกเก่า
เจ๊เบ๊เจ้ามาได้
สวัสดีครับ ยิ้ม ไปใจ
มา โอ้พี่ครับรอบนี้พี่น้อง อย่างไร ไป เฮ้ยเอาแม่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  จับแม่
พ่อเดี๋ยวนี้มันช่วยไปให้ตุ้มแล้วเดี๋ยวนี้พ่อมันช่วยไปนี่ไอ้ตุ้ม
<laughs> เอามันเคยขึ้นหัวแลนหัวสั่น งูอย่างนั้น
พญานาค
เอองูนังแห
น้ำมันขึ้นแล้ว
<laughs> โอ้เซียนโจคือ
อยู่กับเรื่องยากกูอยู่ตารางอีก
เออเซียนเป็นหน่วยยังคือไหม
ไปเว้ยเกลือ
สัมปาเนาะ
กันมัน
ว่านยางนี่ตุ่ม หาป่าตั้งแต่
เซียนเอ็ดเนี่ยโอ้ยอยู่แตะหมองเก่า นี่เหมือนแต่เที่ยวป่าอยู่แตะหมองเก่า โอ้ตายตาย
เก็บแก้มคือตายจักเต็มหรอกจ้า
กูเดี๋ยวยังมาใส่ หรือว่าไอ้กู เอากูใส่ถังไปได้จ้ะ
เวอร์ขึ้นทั้งโคกหมดแล้ว
ไปเก็บด้วยนะมองงูไปหันมันหลายนั่นมองหันพุ่นขึ้นไปแล้วงูน่ะ พุ่นขึ้นไปพุ่นเรา พุ่นขึ้นแกแล้วพุ่นงู ไปบวกกันหลายอยู่นั่น
ภาษายังงู
เออไปแล้วไปแล้วเป็นเอาไหม
โอ้จะ
เอาแม่
ตัวไหนบาดนี้ ลงซ้ำ
<laughs> อันนี้
หาจับอะไรแม่เบน
ฮึบฮึบฮึบ โอ้บักใหญ่เลย
ยินบ่เลยพ่อตาม
ฮะ
โอ้บักใหญ่ครับผมพี่น้อง
จังหน่อยละกำลัง
มาตอนเก็บแล้วดิ
อืม
หมูได้เฮ้ยหมูที่ลูก
ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลแม่ ปลาไหล ปลาไหล
อะไรงูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบิ่ง
มา พี่น้อง ผมตอนนี้ก็สูบสาเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางผลงานของเขาอยู่ในน้ำพี่น้องเดี๋ยวบอกให้เห็นนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องกระบอกยังไงเลย เต็มถังครับ ครึ่งถังนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ